เอาสวัสดีครับมื้อนี้ เฮาสิไปทดสอบความสูงของบั้งไฟนะครับ ว่าสิขึ้นสูงส่ำใด
ขนาด6 หุนครับ
ขนาด 6 หุนครับ
ทำมือครับทำมือ
บั้งแรก
บังแรก
เอาสิไปลองความสูงว่ามันสิฮอดเพดานบินของ
นกปากหางว่า
นกปากห่างบ่แม่นยืมแน่20 บาท ยังอีก
เอาบ่ทันเอาจริงบ่ว่างั้นนี่
เอาจริงเลยเอาจริงเลย
โอ้ เอาแม็กจุ้ย ล่ำไหม
หาเงินซื้อเบียร์ก็บ่ได้ซื้อ อีกบ่เกิน20 นาที
ไปหามันตัวยาวๆมันอยู่ไสนี่
จะทดสอบความสูงกันแน่นอนครับ
ไปหาตัวยาวมันอยู่ไสนี่ บ่ฮะถามหาเลยถามไปเลย
มีแต่ต้นมันสั้นเลย
ต้นมัน
บอกว่า400บ่อยู่
บั้งแรกของปี63
แต่หางหนักครับ กินลงโยมยุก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 
เดี๋ยวว่าเจ๋งบอทอนนี่มันถือบ่
มันจูดแล้วในงานศพงานมัน
บ่ ผู้ใดมา
ขวดเดียวกิน
สองคนแล้ว มีอยู่10 บาทนี่
เออเอามาแล้วลงทุนเฮ็ดบั้งไฟเบิดแล้ว โอ้เว้ย แค่ว่ะนั่น
ไอ้กูเหลือแค่2 บาทก็ได้
ไปซื้อยาตายเนี่ย
มัดเขาก็งามเลยเนาะ
มาเขาหังคือบั้งไฟโหลดยังวะ สบายสบายตามครับ อาเฮ็ดไว้แต่ปีกายพุ่นเขาไปเบิ่งได้ครับ
บ่งบอกสัญญาณ
โอ้สันแฮะ
ฮักกัน ลอยมาร่วมงาน บังอยู่ถึงทาง ไล่เพื่ออาย นะเด้อ หาน้องที่ช่องสงำ เอาต่อ400เงือต่อ104ครับ
อร่อยซี่ครับ ที่ลอยคืออยู่บ่ได้
เอาต่อ104แล้วครับเนาะยาวหลายหลายเถอะ
นี่แน่บ่เห็น
เนี่ยบ่เห็น
หัวใจแหว่ง หัวใจ พระเจ้า บอก ที่สลาย
จับขึ้นไปต้องเมฟเอเลนนี่เลย
นอนดูนมตาเหลือมเมาเมา
อ่ะเดี๋ยวแล้วครับต่อหัวไฟเฮา
นี่ครับ
สุดยอดของลำโต
บอกเขาไปตีว่ามีอายแล้ว
โอเคนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับมัดหาง
ตอนนี้เอาไว้แต่จุดล็อตต่อไปครับ
เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ ไปวัดความสูงกันครับ ครับผม ตอนนี้ เอามาฮอด กลางธงแล้วครับ กลางธงหน้า
เขตที่ปลอดภัยที่สุด
เตรียมฐานอยู่ครับเตรียมฐาน เอาเดี๋ยวขึ้นมาเอาลงไปโหลด
โมยามีหาง
โอ้
แกงฐาน ดีๆก่อน ในเบื้องแท้ละมือนี่
ทดสอบความสูง
ทดสอบความสูง
วัดความสูงครับวัดความสูง
ว่ามันสิฮอด การบินไทยของนกปากห่างบ่
ฝากเลยฝากเลย ต่อแหงครับต่อแหง
เดี๋ยวบ่ชัดเจน
อ่ะต่อแหงครับโอ้ยโอ้ยหมด
ต่อไปบ่ได้ใส่
จากทีมงานสร้างหิน
ขี้เกียจ ต่อแหงมาดิ
เบาลิ้นคนกูครับ โอ้คือหนักแต่ว่า
เฮ้ยจูใส่วะ
นี่เนี้ย
ใส่ ต่ำ
ต่ำนี่บ่
สูงไปบ่
ตรงนี้ละ มันต่ำมาเลยนี่ที่จริง
ลงมาอีกแน่มือมันแห้ง
โอ้ยบ้าผมเอาน้ำใส่อยู่
บ่
โอ้โหเป็นยังเหลือมง
เอาลิ้น
นี่ครับมื้อนี้เขา
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเพิ่งให้ขึ้นฐานก่อน ให้ขึ้นฐานก่อน
ติดตั้งกัน
เงียบเข้าไว้ดีๆ
เอาหยาไหม
ตั้งสง่างามตา
เนียนๆเด้อ
มันนี่เฮามีไฟเทคนิคครับ ไฟเทคนิคที่เพิ่นสิมาวัดความสูงนะครับ ไฟเทคนิคของเฮา ตามงบครับไฟเทคนิค อ่ะ เอาวัดเบิ่งครับ
ดูไป เห็นไหม
ทดสอบมั้ง
ทดสอบนะครับวัดความสูงนะครับไฟเทคนิคเฮา นะครับ
โอ้เมตร90ว่ะบ่ถึง2 เมตร
1,900 มิลนะครับ1,900 มิล
นี่คือการวัดความสูง
นี่คือการวัดความสูงครับ
แน่นอนนะครับบ่หอดเพดานบินนกปากห่างแน่นอนครับ เดี๋ยวทางทีมงาน
เอาต่อ
เดี๋ยวรอ กรรมการเข้าสนามก่อนด้วยท่านเด้อ
เฮ้ยเอานาฬิกาจับเวลาบ่ลิน ถึงบ่เพดานบินนกปากห่าง
บ่ถึงครับ
ถ้าเกิดมาหากินหมกหอยแถวนี้มันสิต่ำเด้
แค่1,900 มิลเองครับ ความสูง
แต่ละนาฬิกา
บังแรก ของทางทีมงานอีสานคันทรีปี 63 วัดความสูงเรียบร้อยนะครับ
จง
ทีมงานพร้อม 3 2 1 ไป
บ่มีไฟ
เอาไหมเอาไหมพอก่อนพอก่อนพอก่อน เดี๋ยวก็อัน065
235
235ตาขึ้นตาขึ้น เออ
เอา
ต่อที่สอง จงโชคดี 3 2 1 ไป
แล้ว ทำการโดนแห้งไหม
โอ้ยบ่เข้าแล้วเด้อบาดนี้โอ้
เอาไหม
เอา
ต่อที่3ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บังไฟพร้อมพี่น้องพร้อม
เดี๋ยว
เวลาพระท่านพอ
อ่ะเลี้ยวเขา
ต่อที่สาม ขอทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป ดันไปลูกดันไป
สุดยอดของการเดินทาง
สุดยอดของการเดินทางเด้อท่าน
แน่นอนนะท่านเด้อ
เบา
วางหางเรียบร้อย
ชัดเจนเบาดีเบาดี
ดูดนมท่าเดียวบักแรกปี 63
อาจสีแนมไปเห็นนะครับ ฝาถึงช่วงเทิงมันเป็นฝารั่วๆครับ
ไต่ควันไต่กลุ่มควัน
อ่ะ
ก่อนแจมแจมไปควันสุด
คอยโยกคอยเคลื่อนตีเป็นวงแคบๆ
สุดยอด
ใส่ปลายหาง
โอ้ยสุดยอดของน้ำหนักหางท่าน
ตีเป็นวงแคบๆเบาๆ
ฮอดเสร็จแล้ว
ชัดเจนโอ้ยเหลือสูงท่านสูงมาก
เบาดีนะท่านเด้ อ ทางทีมงานยังรักษามาตรฐานไว้ดีท่าน
สูงมากๆท่าน
เมียบดีเสือครับไม่ได้ทวง
40ผ่านไป อ๋อ
โอ้เลขร้อยเลย
แน่นอนนะท่าน
ถึงบ่
แน่นอนเด้อท่านนี่จากกันลงมาอีก
รุ่นเส้นเลขลอยเด้อท่านเด้อ
หาอีกบ่หลายเด้อบาทนี่ เวลาตอนนี้เท่าไหร่
โอ้ยแหงต่ำกับแหงหนักบาดนี้
60ไปท่าน
หามึง
<laughs>
เอาลงบ่ไก่เด้อท่านเด้อนี่ลงบ่ไก่
60 ผ่านไป โอ้
เมียบดี
ตามลงมา
ตามลงมา
ตึ้ง
ถึง70พอดี
ในซ้ำนี่ละไฟต่ำ
แน่นอนครับว่าความสูง ครับ สำหรับมื้อนี้ ทางทีมงานวัดความสูงเรียบร้อยนะครับ ก็ยังทำเวลาดีๆอยู่ นะครับเนาะสำหรับบั้งไฟตำเองนะครับ ทำเอง นะครับคลิปหน้ามีโอกาสเดี๋ยวสิ อัดมาฝาก อัดลงให้เบิ่งใหม่นะครับ
ครับวันนี้เขาก็ได้วัดความสูงกันแล้วครับนกปากห้างบ่ถึงดอกครับ
บ่หอดเพดานนกปากห้างแน่นอนนะครับ
บ่ฮอดเพดานนกปากห้างแน่นอนครับ
ยังไงก็ขอฝากกดไลค์
กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ทางช่องอีสานคันทรี่ นำในเด้อครับ สวัสดีครับ